โรคลำไส้แปรปรวน หลักๆของโรคเนี่ยก็คือลำไส้เนี่ยมันทำงานบีบตัวมากกว่าปกติ นิยามของลำไส้แปรปรวนเนี่ยคือต้องเป็นนาน ภาวะเรื้อรังคือประมาณแบบสามเดือนหกเดือนขึ้นไปหมอหามาให้ถึงการดูแลปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ว่าจะรักษายังไงในโรคลำไส้แปรปรวนค่อยๆปรับกันไปค่ะเซลล์ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนอย่าใจร้อนนะคะหนึ่งดื่มน้ำเยอะๆข้อสองนอนให้พอข้อที่สามจัดการความเครียดแต่ก็ต้องทำปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยอันนี้การศึกษาชัดเจนเลยเขาบอกให้เน้นทานพืชผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์ พวกไฟเบอร์เนี่ยค่ะจะไปกวาดตะกันในลำไส้ออกไปเป็นไฟเบอร์พวกนี้งั้นของเสียที่เป็นตะกันในลำไส้แล้วไฟเบอร์ทำให้ลำไส้ทำงานดีบีบตัวดีขับถ่ายอะไรได้ดีแล้วข้อต้องห้ามเลยของคนที่เป็นโรคลำไส้แปรปรวนคืออย่ากินมื้อใหญ่อิ่มจนอืดขนาดนี้มาระบบการย่อยพังค่ะและเคี้ยวช้าๆช่วยลำไส้มันหน่อยเคี้ยว ยี่สิบสามสิบ ทีแล้วค่อยกลืนเคี้ยวช้าๆอย่ากินมื้อใหญ่แล้วก็ถ้าแบบบางคนแบบปวดไงวันนึงถ่ายห้ารอบเงี้ยอย่าอั้นค่ะการที่อั้นเอาไว้เนี่ยมันก็ท้นค่ะลำไส้ก็บวมของเสียมันก็คั่งอยู่มันไม่ออกมามันก็ดูดซึมกลับอะไรอย่างเนี้ยอย่าอั้นอุจจาระเอาไว้